สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านหน่อยแล้วครับผมอยู่พวกเรานะฮะ JONATHANSTUDIOCHANNEL เจอกันอีกแล้ว เอ็ม ที สองนะจ๊ะครับผมก็วันนี้จะมาเปิดคลิปวันแรกนะครับผมก็ชื่อว่าเลิฟตากล้อแล้วนะครับอันนี้ของผมนะฮะกิวใหม่นะครับตัวนี้ผมมีสามสิบเอ็ดคนแล้วนะครับแต่ก็อีกไม่นานจะมีคนเยอะคนเต็มนะครับ ก็สามสิบเอ็ดคนแล้วนะครับหลายๆคนบอกว่าเอ่อ ผมว่าผมจะบอกว่าอย่าเข้าคิวไหมก็แบบเขาแบบ ก็ครับตอบบอกว่า อ่าเขาอยากตอบว่า ได้อยากจะเข้านะครับผมก็หลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยพี่ครับพี่ครับ จะอ่าพี่ครับอ่าจึงจังครับรบตะก้อนอยากจะเข้างั้นนั่นแหละเออนั่นแหละเป็นสีชมพูแล้วก็สีฟ้าไม่เหมือนเมื่อก่อนหรอกเพราะว่าผมก็จะทำเหมือนสีดำแล้วก็สีฟ้าคนน้อยน่าจะบอกนะครับผมก็ ประมาณตอนนั้นห้าหกคนนะมั้งนะครับเป็น แล้วก็ผมจะสร้างกลุ่มแล้วก่อนเป็นสีชื่อว่า อ่าแรปเตอร์สีดำอันนี้เป็นชื่อว่าอันนี้ อ่า แรปเตอร์สีดำอันนี้เป็นนิกเนเจมีอาร์แล้วผมจะเปิดไปนะครับนี่ครับผมเนาะ นี่อันนี้เป็นแรปเตอร์สีดำนะฮะอันนี้เป็นสีดำแล้วก็ สีฟ้านะครับผมก็ว่าก่อนนี้ในนี้ในนี้ก็เป็นอ่าเลิฟตะก้อนนะครับผมก็เหมือนชื่ออ่า แบ็คตะก้อนนั่นแหละผมเป็นนักกวาดที่สุดนะนะนี่ไม่ใช่นักกวาดอีก <laughs> โอเคครับผมก็ฝากกดไลค์ติดตามแล้วก็กดแชร์แล้วนะครับผมก็จะเป็นงานเอสโกนะครับผมไปเลย วันนี้ผมจะมาหาเพื่อนๆเขานะฮะก็คนชื่อว่า คนชื่อว่าอาร์อ่าโออีครับผมคนก็ทุกคนชื่อว่าโออีแล้วก็สองห้าสักอย่างนะครับ ก็ ผมก็ว่าจะมาหาเขาหน่อยนะครับผมก็ในเต็มนะครับผมตั้งแต่แต่ตอนแรกก็ยังไม่หาเจอเขาเลย
โจโจ้
นะครับผมเนาะ ก็จะเป็นไง let's go นะครับมาเลย อ่าได้แรกนะครับผม
คุณมาเดี๋ยวนี้
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะดูเน็ตเบอร์สิบเจ็ด
มันก็คนจะทวารตูดคุณ
ให้ทำไมคุณมีปัญหาอะไรปะ
เออผมมีแล้ว
อืมกันไหนนะคุณโออีกันไหนนะ โออีโออีโออีอยู่ไหนอยู่ไหนโออี
เนี่ยมันคิวมานี่หน่อย
ไอโออีผมแวบมาไปแล้วนะ ไม่เจอเลยอ่ะไม่เจออ่ะครับไปไหนวะ เฮียไปไหนวะทุกคนอ่ะ โออี ไปไหนกันนะทุกคนนะ
เลยทำอะไรกันอ่ะ ทำอะไรกันอ่ะ
มาทำอุปกรณ์
ข้างในนี่ทำอะไรกันอ่ะ
เนี่ย
ทำใจโดยไม่ได้ตั้งใจเลยล่ะ
อ่าเจ้าบ่าวเมื่อกี้ ไอ้เกินไปได้ไงนั่นน่ะ
โออีไปไหนวะไอโออีอะ ผมหาไม่เจอเลยหาเพื่อนๆไม่รู้ว่าหาไม่เจอเลย
ผมอยากขึ้นไปด้วยอ่ะ
หาไม่เจอเลยครับทุกคน
ยังไง
เฮ้ย อย่าไปหาแมป เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคุณทุกคนนะฮะขออภัยนะ
Yesterday.
เฮ้ย เฮ้ยฮัลโหล
อย่างนี้นี่เองครับสุดหล่อ
สวัสดีครับผมน้องชาย
เฮ้ยคุณเป็นแฟนผม
อะไรนะฮะ เดี๋ยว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 ไม่คิดได้ยินอะไรสักอย่างเหรอ
คุณคือหวานใจ ผมไง
G A Y ค่ะ
อ่าทางผมมาหาไม่หาแล้วโออีไม่ไหวแล้วทุกคนนะฮะ
สนใจมีความสุขบนเตียงหรือเปล่า
อย่าอย่าใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะไปใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้ยคุณคุณวันนี้หน่อยไม่นี่หน่อยฮะฮัลโหล ตัวนี้ตัวนี้รูปบ้าผมอัดคลิปวันนี้ผมจะทำ YouTube ด้วยอ่ะ อันนี้เป็นลบตะก้อนเนาะ
นะฮะ
อันนี้เป็นลบตะก้อนนะฮะตีเกียวนี้นะฮะใครอยากเข้าก็มาเข้าได้นะฮะนี่นี่ น่าจะชอบ
ที่รักจะทำ YouTube เหรอครับ
ใช่ครับยังไม่รู้ตัวเหรอผมผมยังไม่ได้บอกกับคนเลยอ่ะ เดี๋ยวขอกินน้ำแป๊บนึงนะ
ขอ
วันนี้ก็ผมอาจจะอ่าวันนี้ผมอ่าเปิดคลิปกับคุณนะ นั่นแหละ ชื่อช่องว่าอืมนี่เดี๋ยวผมจะกินให้นะคุณ
ตาโยนะ
อังกฤษ JONATHANSTUDIO อันนี้ช่องของเรานะ อันนี้ช่องของเรานี่นะฮะ นี่ครับผมนี่ครับผมนี่นี่นี่ช่องของเรานะคุณ
โอ้โหส่งส่งมาในชุมชนก็ได้จะได้คัดลอกง่าย
<laughs> ครับผมครับครับครับ เอ่อวันนี้โควันคุณ วันนี้ผมอาจจะตอนนี้ผมอัดคลิปแล้วนะคุณตัวนี้อยู่เหรอ
ๆฮะอะไรนะ
อันนี้เดี๋ยวผมส่งในชุมชนนะคุณ ในชนชนในชนชนในชนชน ในหน้ามีไหนเอาอยู่นี่เหรอคุณ นี่ครับผมน่าจะนี่จะส่งในชุมชนคนนี้นะฮะ
เอ้ยผมไม่ใช่เก๊เขาเป็นที่รักผมเอง
อย่ามีโยนกูจะเปิดคลิปไว้ให้ทุกคนดูไอ้ห่าเอ้ย เมื่อกี้ว่าอะไรนะ เมื่อกี้ได้กินเต็มตาเลยนะเมื่อกี้
เปล่าครับเปล่าครับไม่ได้พูดอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพี่เกณหรือเปล่าวะ
ไม่อันนี้ก็นิสัยปกติของผม สนุกเออ
คุณอย่ามาอย่ามาพูดอะไรนะผมผมอัดคลิปตัวนี้อยู่นะคุณ เดี๋ยวจะลง YouTube
ก็ปั่นคำๆไง
ป่านก็ได้นะคุณสนุกสนาน
โอเคจะบอกกับคุณนะสนใจ กินไส้กรอกเคลือบคาราเมลของผมหรือเปล่า
อ๋อใส่กดคาราเมลกินอยู่นะ เฮ้ยพี่แชะพี่ชายพี่ชาย พี่ชาย
โย่ว่าไงน้องชาย
ฮัลโหลครับพี่ชาย ตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่นะ
พี่จะออกไปแล้ว
อ๋อเหรอพี่อย่าเพิ่งออก รู้ไหมว่าพี่
โอ้เข้ามาเฉย
อ๋อรู้ไหมว่าพี่ผมทำตัวนี้อยู่อะ จะเปิดคลิปประมาณเนี้ยตัวนี้อยู่
ๆทำอะไร
เปิดคลิปอยู่พี่
ถ่ายไปลง YouTube เหรอ
ใช่พี่ได้ยินป่ะพี่เกียร์
ไม่ขอวาร์ปหน่อยเดี๋ยวจะจะเข้าไปกด dislike
<laughs> จริงเหรอพี่ชาย
เฮ้ยอย่ากด dislike แฟนผมดิ
โอ้
เฮ้ยคลิป
พี่พี่เพิ่งออกนะเนี่ย
มาแล้วปะเนี่ย
อะไรนะพี่
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไปละบ๊ายบายครับทุกคน
โอเคพี่ชาย ฮัลโหลน้องชาย
ครับสุดหล่อ
ฮัลโหลน้องชาย
ครับพี่
เรามาว่าพี่ได้ประมาณสามสิบเอ็ดคนแล้วนะคนเนาะ แล้วตะก้อนเนาะมีทุกคนแล้ว แต่ก็ยังไม่มีสาขาด้วยนะน้อง
มีอะไรที่มันมากกว่านี้สิ
ฮัลโหลคุณอยู่ปะ
<laughs> สนใจมีความสุขบนเตียงกับผมหรือเปล่าครับ
เอ้ยถามคนนี้คน เฮ้ยถามคนนี้ไปถามคนนี้ไปคนเดียวคนเดียวคนเดียว
ไม่ผมของไม่ได้อยู่ในสายตาผมอะมีแค่คุณไง
ผมไม่เอาแล้วครับคุณ อะไรของคุณครับเนี่ยวันนี้ก็เองก็โอ้ ไม่แค่อะไรอะกี่คนนะสามคนนะรับตะก้อนนะ แต่ก็ แต่มันก็ไม่ค่อยออกนะเท่าไหร่นะลบตะก้อนนะส่วนมากไม่ค่อยได้นะ ครับอ่าลบตะก้อนของผมนะ
เป็นนิสัยของผมปกติผมเจอใครผมก็พูดอย่างเงี้ยแหละ
<laughs> นอกจากเป็นเองนะ นิสัยดีเมื่อไหร่เอาคุณ
อือฮึ
นิสัยดี ตอนนี้ในห้องกี่คนวะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนก็เดี๋ยววันนึงเหรอในดูเว็บเว็บเว็บหนึ่งแต่ก็ยังไม่เคยหาเว็บอ่า
เฮ้ย นกหัวหาย โอเคเดี๋ยวผมเป็น
อยู่ที่ โรงเรียนแล้วก็พี่นาเบียงด้วยเนาะ นั่นแหละ
ลงที่รักด้วยนะ
ดีใจ
ยั่วเลย
อุ้ยท่านพี่มาเว้ยท่านพี่มาเนอะท่านพี่มีปีก
เออเออกระตุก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 
ท่านพี่เขาเดินมาแบบแบบดูดีเลยอ่ะ
เฮ้ยรับจบเหรอ
ผมไม่อะไรผมไม่ได้ชมครับพี่
หยอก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 ให้ไม่อยากล้อเล่นนะ เปล่าทำอะไรกันนะทำอะไรอ่ะ
ทำไมคอหักล่ะเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมไม่ได้ว่าอะไรครับคุณ
ครับขอบคุณครับพี่
เพื่อนผมมันบ้าค่ะ
ที่รักทำอะไรเขา
ไปผมไปมามาผมอยู่อยู่ในใจแล้วมาแกล้งมันแกล้ง <laughs> โอ้ยไม่ไหวเลยจริง
ที่รักทำอะไรก่อน
ฮ่า
ๆโอ้ยขึ้นจัง
คนนี้เป็นแฟนผมนะ
อีดอนอีโมเดลดอน ดอน
อืมเล็กก็พูดไปเอ้ยฮัลโหล เอ้ยแบ็คตะกอน
นี่ใครอยู่บนเฮลิคอปเตอร์เนี่ย
สวัสดีครับคนแบ็คตะกอน
เรียก
ไอ้นี่แม่งกูตูดให้ดู
จะเรียนนะครับ
ยังไม่ลืมกูลืมใส่ลงไป
คุณยังไม่ตอบตกลงเลยว่าจะเป็นเกมกับผม
ใส่ฟังดิ
เอานะฮะ
ไอ้นี่มันชอบโกง
เราจะเป็นเฮลิคอปเตอร์
ว้าวแต่งตัวอย่างเท่เลยอย่าแต่งตัวอย่างเท่เลยอ่ะไว้
โอ้ my god
<laughs>
โอ้
จริงๆแล้วนกมันเป็นโคโยตี้
น้องคุณโกผม
เราไม่ได้
อะไรนะ
ดี เราแค่อยากเป็นเฮลิคอปเตอร์
น้องคุณตะกัวผม
โหขนาดนั้นเหรอ
โอแค่บอกว่าสนใจมามีความสุขกันไหม
ก็ว่าโศกไงอ่ะก็ว่าโศกพอดีอะครับคุณนะพอดีอยู่
เชื่อเรา
เฮ้ยแบ็คตะกอนฮัลโหล โอ้เฮ้ยใจเย็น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 ทำอะไรทำอะไรทำอะไรให้เขาเออใจเย็นใจเย็น
โอ้ โอ้
โอ้ย โอ้ยใครคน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  เอ่อถ้างั้นถ้างั้นนะผมมานะนะผมมานะ
ว่าคลิป YouTube พี่ติดเหลืองแล้ว
อะไรนะ
มึงเอาเสียงมาหาพ่อมึง
ว่าคลิป YouTube พี่ติดเหลืองแล้ว
เออเออแต่ไม่เนี่ยสามคนสามคนไม่ได้มาไม่ได้มาวันนี้เนี่ยอีกหน่อยจะปิดปิดคลิปแล้วปิดคลิปแล้วตัวเนี้ย อีกไม่นานนะฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะ
ไอ้ด่าพ่อทำไมอะครับด่าพ่อทำไมอะเฮ้ยด่า
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ด่าอะเสียงมันดังอ่ะ
พ่อทำไมอะ
โอ้โหตอนนี้ก็ไหวจังนะครับทุกคน
แล้วจะตะโกนเสียงดังทำเพื่ออะไรอ่ะ
เอาไม่ได้ แบบไม่คลาสสิกไงนายเอาไม่ได้ตะโกน
เดี๋ยวน้องชายพี่ได้ยินเต็มตาหน้าน้อง ใช่ปะใช่ปะพี่ได้ยินเต็มตาใช่ปะ โอเคโอเคไม่ได้มาไม่ได้มาสามสองคนนะฮัลโหลสองคน นี่แหละจะพี่จะปิดคลิปแล้วให้บ๊ายบายทุกคนนะฮัลโหล ถ้างั้นก็
บ๊ายบายทุกคนนะ
ฝากกดไลค์ติดตามกดแชร์ด้วยนะครับผมก็ขอให้กำลังใจนะฮะ เจอกัน เอ็ม ที สามนะ บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายหน่อยฮัลโหลฮัลโหล
อย่าลืมแบบกดไลค์กดติดตามช่องแฟนผม
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยคนเฮ้ยเปิดปากปิดปากไว้
บ๊ายบาย
อ่าน้องชายบอกให้บ๊ายบายทุกคนนะน้องชาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะ